Roblox กำลังจะโดนปิดในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงกันในอินเทอร์เน็ตกันอย่างแพร่หลายเลยแหละครับ เพราะว่าได้มีคนเนี่ยออกมาทำคลิปวิดีโอเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้นั่นเอง ซึ่งผู้อัปโหลดเนี่ยผมต้องบอกแล้วว่าเป็นยูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียงและมีผู้ติดตามกว่าเกือบ สาม ล้านคนเลยนะครับ ซึ่งนั่นก็คือ Nixter V นั่นเองครับ โดยได้มีแฮกเกอร์เนี่ยได้ทำการทักแล้วก็ประกาศไปเลยนะว่า เออเนี่ยเขาจะทำการลบ สิบสาม บัญชีนี้ใน Roblox ออกในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกห้า และปิดเว็บ Roblox ในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่องราวมันเป็นไปมาอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เข้ามาที่ตัววิดีโอต้นเหตุที่เขาว่ากันว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งไอ้หนึ่งมกราคมแฮก Roblox อย่างงู้นอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูกันก่อนเลยนะครับ โดยก่อนอื่นก่อนใดเนี่ย คือเขาบอกว่าไอ้คนคนเนี้ยจะเป็นคนที่มาแฮก Roblox นะครับผม โดยชื่อ username ของเขาเนี่ยมีชื่อว่า unauthorized by parser นั่นเองนะครับ ได้ทำการ add หา Nixter V นะและ Nixter V ก็ได้ทำการรับ add มาที่นี้เขาก็สแปมตัว direct message ขึ้นมานะครับว่านี่จะเป็นเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและเลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ Roblox เลยนะครับอ่ะโดยที่เจ้าตัวโปรไฟล์ unauthorized by parser เนี่ยก็ได้มีเกมอยู่เกมหนึ่งนะครับผมที่มีชื่อว่า bypasser ขึ้นมานะครับ ทีนี้ทางด้านของ Nixter V ก็ได้สังเกตนะครับว่าตัวอ่า bio ของไอ้เจ้าตัวละครนี้เนี่ยมันได้เขียนเอาไว้นะครับว่า สิบสาม accounts สิบสองทับสามสิบเอ็ดทับสองสอง ก็คือเหมือนกับว่า สิบสาม บัญชีในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง และ shutdown ในวันที่ หนึ่ง เดือน หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเอง ทีนี้ตัว Nixter V ก็สงสัยนะครับว่าเฮ้ย สิบสาม บัญชีที่ว่าเนี่ยมันคือบัญชีไหนยังไงกันแน่ และ Nixter V ก็ได้ไปสังเกตนะครับว่าตรงเนี้ย สิบสาม account แล้วเขาก็ได้ทำการเขียนไอ้แล้วเขาก็ได้ทำการ follow คนมาทั้งหมด สิบสาม คนด้วยกันนะช่างเป็นอะไรที่โอ้ยบังเอิญบังเอิญจังเลยนะพ่อมาทีนี้นะครับผมนะพอเขาได้เข้าไปเช็คนะครับก็ได้พบว่า สิบสาม คนเนี่ยมีดังนี้นะครับไอ้นิโคลัสเจ็ดเจ็ดก็คือทาง Nixter V เอง หรือจะเป็น Original f r e p e ว าย ที อะไรงี้เราอ่ะไม่ได้รู้จักว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงที่นี้ครับมีคนที่น่าสังเกตอยู่นะครับผม สาม คนหลักๆ นั่นคือ Unseen Bone ครับ Explorer Elizabeth ก็คือแฮกเกอร์ปลอมที่มันเกิดขึ้นกันนั่นเองนะครับผมที่ว่าโอ้เป็นกระแสไวรัลช่วงประมาณ สามสี่ เดือนที่แล้วนะครับ แล้วมี Greek Craft อยู่ในนี้ด้วย และมี Builderman Roblox อยู่ในนี้ด้วยนะเว้ยคุณผู้ชม เออ มี Builderman มี Roblox อยู่ในนี้ด้วย และในโปรไฟล์ของ Unauthorized Bypasser เนี่ยก็ได้มีเกมเกมหนึ่งอยู่นะครับผมนั่นคือเกมที่มีชื่อว่า Bypasser นั่นเองนะครับ ทีนี้ครับ Nixter V ก็ได้ทำการไปสังเกตนะครับว่าเจ้าโปรไฟล์ของ Unauthorized Bypasser เนี่ยได้มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือคนที่มีชื่อว่า Dead Dolly นั่นเองนะครับ และ Dead Dolly เนี่ยคือใครยังไงนะครับผมผมได้ลองเอาข้อมูลของ Dead Dolly เนี่ยไปหาใน Tiktok นะครับก็ได้เจอเป็นกระแสคลิปไวรัลอะไรส่วนใหญ่ใน Tiktok อีกแล้วนะครับผมตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนเมษาแล้วนะนี่นี่นะครับก็คือเหมือนกับว่าอุ้ยเหมือน เป็นคลิปประโยคสนทนาปกตินะครับแล้วอยู่ดีเหมือนเดดอลลี่ก็แปลงร่างเป็นอย่างนี้ไปเลยเป็นแบบปีศาจแบบโอ้ทำตัวใหญ่โตมโหระทึกเลยดูดูดูโอ้น่ากลัวไหมนะครับคุณผู้ชม <laughs> โอเคก่อนอื่นก่อนใดเลยผมจะต้องแจ้งให้คุณผู้ชมทราบอย่างนี้ก่อนนะครับว่าการที่เราจะทำแบบนี้ได้เนี่ยถามว่ามันมีวิธีไหมผมตอบตรงๆเลยมันมีวิธีได้นะครับผมโดยที่ map เนี้ยเราจะต้องเป็นคนทำเองหนึ่ง สองก็คือส่วนใหญ่พวกเนี้ยมันอยู่กับสคริปต์ล้วนๆเลยครับการที่เราทำสคริปต์ทำคำทรงคำสั่งอะไรใน map ของตัวเองให้มันแบบสามารถทำนู่นทำนู่นได้ทำนี่ได้โหสุดท้ายก็สามารถเป็นแบบนี้ได้คือใครก็สามารถทำได้ครับผมตอบกันตามตรงๆเลยนะตัว Nixter V เองก็ได้ทำการลองเข้าไปเล่นในเกมดูนะครับของเกมไอ้ Bypasser เนี่ยแหละครับแต่ว่าใช้เป็นตัว Account อื่นนะครับผมทีนี้เนี่ยก็ได้มาเจอกับข้อความอะไรต่างๆ This is ไอ้ก็คือเป็นข้อความเดิมที่ทางไอ้เจ้า Unauthorized Bypasser เนี่ยมันได้ทำการส่งหา Nixter V คือ format เดียวกันเลยครับข้อความเดียวกันเป๊ะแต่ว่าอันนี้แค่ใส่คอมมาแล้วก็ตามด้วยชื่อในเกมมานะครับผมโดยที่คนเนี้ยชื่อ Mass Lock เนี่ยเห็น Nixter V ว่าคนนี้คือหนึ่งใน friend list ของเขาด้วยนะครับผมแต่ที่ว่าแต่ถ้าว่าทีนี้เนี่ยคือมันมีอะไรแปลกๆทำแม่งทำแม่งนะครับผมโดยที่อ่า Nixter V เนี่ยได้ทำการสังเกตไปนะครับผมว่าเอ้ยในโปรไฟล์ตรงนี้เนี่ยในอ่าตัวละครของเขาอ่ะได้มีธงอเมริกาแล้วก็มีคำว่าคอมพิวเตอร์ขึ้นด้วยซึ่งณตรงนี้ผมตอบตรงๆเลยว่าใครหลายๆคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันแปลกๆหรือเปล่าแต่ผมก็อยากจะพูดเลยว่าจริงๆเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันก็คือเหมือนกับเป็นเรื่องปกติถ้าเกิดเราสามารถใส่สคริปต์สามารถทำให้มันสามารถเช็ค ไอ พี ได้ว่าเอ้ยมันเป็น ไอ พี มาจากไหนอะไรยังไงมาใครก็ทำได้ครับเอาจริงๆแล้วก็นี่นะครับผมนะก็ได้มีเหมือนกับว่าเออไอ้เจ้าไอ้ unauthorized bypass เนี่ยก็ได้ทำการสแปมไปหาไอ้เจ้า Mass Rock เนี่ยเหมือนกันนะก็คือแบบ feel เดียวแบบ Explorer Elizabeth เลยที่ทำการสแปมข้อความไปหา Greek Craft อะไรอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ได้ทำการเอ่อและเหมือนกับว่าทาง Unauthorized Bypass เนี่ยก็ได้ทำการส่งข้อความใหม่ไปหา Nixter V นะครับว่า เอ้ย บัญชี Roblox ของคุณนะจะถูกแบน ไอ พี นะ ในวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนธันวาเนี่ย Roblox กำลังจะโดนปิดในวันที่ หนึ่ง มกราเนื่องจากเกิดปัญหาเกี่ยวกับ internal system issue นะครับผมก็คือเหมือนกับว่าปัญหาเกี่ยวกับระบบอะไรอย่างนั้นนะครับ โอเค ทีนี้เหมือนกับว่าณตอนนั้นนะตอนที่ Nixter V เข้าไปเนี่ยไอ้คนที่เป็นเจ้าของบัญชีเนี่ยมันนั่นอยู่พอดีครับ แล้วก็เหมือนกับว่าไอ้ทาง Nixter V เนี่ยก็ทำการพิมพ์ message ผ่านไปในเกมมันเนาะแต่ว่าทางไอ้ตัวนี้เนี่ยมันก็ ignore แบบไม่สนใจนะครับผมว่าเออเขาไม่รู้ว่าเป็นอะไรยังไงนะครับผมทีนี้เนี่ย Nixter V ก็ได้ทำการพิมพ์ไปนะครับว่าเอ้ยตอนนี้กูอยู่ในเกมนะเว้ยซึ่งไอตัวที่พิมพ์หาไอเจ้าแฮกเกอร์ตัวนี้ก็เป็นตัวไอ้ Nixter V ตัวหลักนี่เลยนะครับผมอ่าแล้วทีนี้เหมือนกับว่าพอเขา พิมพ์ออกไปปุ๊บเนี่ยมันก็มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือไอ้เจ้าแฮกเกอร์เนี่ยก็ทำการพิมพ์ขึ้นมานะ Hello Nicholas เจ็ดสิบเจ็ด กับ Masslock สองศูนย์ศูนย์แปด Nicholas เจ็ดสิบเจ็ด ก็อย่างที่ผมบอกไปว่าเป็นชื่อในเกมของ Nixterv เนาะอ่ะทีนี้เนี่ยพอเราเรามาดูเนี่ยเขาก็ได้ทำการเหมือนกับว่าพิมพ์ถามมานะว่าเออเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรยังไงแล้ว Nixterv ก็ได้ทำการพิมพ์มานะว่าเออฉันนะไม่ได้ต้องการที่จะให้นายนะมาทำให้คนกลัวนะอะไรอย่างนี้นะครับผมนี่นี่นี่ unauthorized มันก็พิมพ์มานะว่าเอ้ยมึงอยู่ในอันตรายแล้วนะอย่างเงี้ยแล้วนิกเตอร์วีก็พิมพ์ถามไปนะครับว่าเอ้ย Roblox มันจะถูก shutdown จริงในวันที่หนึ่งมกราคมหรอหรือว่าอะไรยังไงนะครับผมซึ่งณตรงนี้เนี่ยนิกเตอร์วีก็ได้ทำการอธิบายนะครับว่าไอ้เรื่องที่ Roblox มันถึงขั้นดับเนี่ยมันก็คือมีเหตุการณ์เดียวที่เคยเกิดขึ้นนะที่เป็นเกี่ยวกับแฮกก็คือตอนหนึ่งเมษายนสองพันสิบสองนั่นเองหรือ April Fool Incident นั่นเองนะครับสำหรับใครที่งงว่าไอ้ April Fool Incident มันคืออะไรตัวไอเชิญครับผมเคยได้ทำคลิปวิดีโอนี้ไว้ประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วแหละก็ฝากย้อนไปดูนะครับขอบคุณมากนะครับไอ้แฮกเกอร์เนี่ยมันก็พิมพ์ต่อกลับมานะครับว่าเอ้ยเนี่ย Roblox กำลังจะถูกปิดในวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งนะเว้ยก็คือเป็นข้อความเดียวกันกับที่มันพิมพ์แบบเดิมมาแหละแล้วใน map นะครับผมนะก็มีการนับเขาดาวด้วยนะว่าเอ้ยเนี่ย Roblox กำลังจะปิดในอีกสี่สิบสามวันนะอะไรงี้คือเขาดาวจนถึงวันที่หนึ่งนั่นเองนะครับผมอ่ะทีนี้เนี่ยเหมือนกับว่ามันก็ได้พิมพ์มาต่อนะครับว่าเอ้ย Roblox บัญชีสิบสามบัญชีเนี่ยที่ฉันได้ทำการกดติดตามมันเนี่ยจะถูกแบน ไอ พี ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดก็คือเหมือนกับว่าสิบสามตัวเนี้ยจะโดนแบนก่อนเลยอะไรอย่างนั้นนะครับผมนะซึ่งอันจริงๆแม่งเป็นอะไรที่แบบโคตรไม่ make sense เลยว่าทำไมมึงต้องแบนสิบสามบัญชีนี้ก่อนและในสิบสามบัญชีนี้เนี่ยทำไมต้องเป็นยูทูบเบอร์ส่วนใหญ่จะเป็นยูทูบเบอร์แล้ว Roblox กับ Builderman มึงแบนไปแล้วมึงได้อะไรขึ้นมาเพราะโหสุดท้ายเขาเป็นคนทำเซิร์ฟเวอร์เขาก็ต้องแบบแบนตัวเองได้หรือเปล่าคือมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเพ้อเจ้อพูดกันตามตรงเลยนะครับและอยู่ดีๆไอตัวแฮกเกอร์มันก็พิมพ์ขึ้นมาว่าเอ้ย account ของนายเนี่ยนิโคลัสเจ็ดเจ็ดอ่ะมันปลอดภัยนะเว้ยคือคืออยู่ดีๆมันก็บอกว่าเอ้ยไอพีอยู่ดีๆ account มันจะโดนแบนนะแล้วอยู่ดีๆเขาก็ส่งมาบอกว่าเอ้ย ไอ ดีมึงไม่โดนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาบอกว่าเออ ไอ ดี นิโคลัสเจ็ดเจ็ดเนี่ยจะถูกอ่าได้รับความปลอดภัยอยู่ในเกมของ Bypasser อะไรเงี้ยเหมือนว่าใครที่เข้ามาในเกมนี้เนี่ยก็จะปลอดภัยซึ่งผมมองว่ามันเป็นอะไรที่แบบเอยโย what the fuck มากว่ากับการที่กูเข้าไปในแบบมึงแค่เนี้ยมึงมึงช่วยกูโดยที่กูไม่โดนแบนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหรอคือมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเพ้อเจ้อนะครับคุณผู้ชมและทีนี้เนี่ยผมเองก็ได้ลองที่จะเข้าไปดูไอ้ตัวโปรไฟล์ของไอ้เจ้า unauthorized bypasser ไว้ทุกคนสิ่งที่พบเห็นก็เจอไอ้บัญชีต้นเรื่องถูกแบนไปแล้วครับเพราะว่าเนี่ยผมลองเอาชื่อ unauthorized bypasser แบบสะกดแบบเดียวกันกับในอันนี้นะ unauthorized bypasser คือแบบเดียวกันเดะเลยเว้ยปรากฏไม่พบครับก็คือมันจะขึ้นเป็นบัญชีคนอื่นไปแล้วก็คือเหมือนกับว่าตัว unauthorized bypasser เนี่ยปลิวไปแล้วครับ